อ๋อ
มันจะตัดใจใจตึ๊ด
อ๋อ
เออยังพอเนี่ย
อ่อนเพลียก็เจ้ามีก็
อืม
เออเหนื่อยล่ะ
ครับ
อยู่สร้างอย่างอยู่ด้วยกันจะได้วันหน้า
มียาพ่นอย่างก็เจ้ามีก็
นี่
ถ้าว่า
ยาพ่น
มันมีคนเป็นอย่างนะอากาศดีนะตัวบรรยายอยู่นะ
ขอดูไหม ตาพกมาเลยตา
ดูอ่านดู อืม
ทำถ่าเลยตา
อืม
พ่นจะได้แบบใดไหมตาจะพกติดตัวตลอดเลยค่ะอาจารย์นะจะพกติดตัวตลอดเลยค่ะยาพ่น
อ๋อ อืม อืม
ตาเป็นมาเมินเนาะ
บ่ไปกับปาน
เป็นโรคเนี่ย
ได้หลายปีแล้ว
บ้านเลยตัว
อ๋อเป็นมาหลายปีค่ะเป็นมาหลายปีแล้ว
เป็นหลายปี อืม
ทุกที ไอ้ลานจ่อยตัวดู
ไปรักษาไหนมาพ่องเนี่ย
ไอ้ไอ้ลานคนเดียวมันมาจ่อยอ่ะ
ภาษาแม่หม้อ
แม่เมาะเฮาศูนย์ได้ไปก็เจ้าโรงพยาบาลศูนย์
บ้านผมเป็นเจ้าเนี่ย
ได้ไป
ไม่ได้ไปล่ะ
ตากันยุ่งไอ้นะ
ถ้าเวลาตาไปเนี่ยไปจะไดเนี่ยเจ้า
หาว่าอากาศดีอากาศดี
ไปรถเนี่ยกัน
รถ
รถเดินสารนั่น
รถโดยสารอ๋อเจ้า
รถโดยสาร
การใช้จ่ายของออกคนเดียวเนาะเจ้าถ้าถังออกซิเจนเนี่ยแล้วเจ้า